สวัสดีครับผม สวัสดี พบกับเพจก้าวตามรอยพ่อ หรือช่องโปรไฟล์อภิวัฒน์ ทำทองนะครับ แล้วก็มังกรโมบายทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับผม ก็วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่วัดหลวงเตานะครับผม ตำบลหนองเทพโนนนารายณ์สุรินทร์ของเรานะครับ ก็จะมาอัปเดตศาลาการเปรียญนะครับผม ศาลาการเปรียญที่ว่าเราขึ้นโครงนะครับ ช่างก็มาทำงานวันเว้นวันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่สวยงามแล้วนะครับผม ก็ต่อปัญญาออกมานะครับ ทั้งสองด้านแล้ว ทั้งด้านตะวันออกและตะวันตกนะครับ ก็เหล็กก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ยังไม่ได้ใส่แปใส่อะไรเลยเนาะ แปนี่สั่งมาเรียบร้อยแล้ว แปต้องใช้เหล็กกล่องนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่บิดตัวนะครับผม ตามภาษาช่างเขาบอกมาเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อีกไม่นานเกินรอนะครับ อีกไม่นานเกินรอ ก็รูปทรงก็จะเหมือนกับรูปทรงไอ้ที่ว่าเขาเรียกทรงไทยเนาะ ทรงไทยปั้นหยานะครับ ก็จะออกมาสวยงามนะครับผม ความสูงก็น่าจะประมาณ 15 เมตร 20 เมตรเนาะ ประมาณนี้ เท่ากับตึกห้าชั้นนู่นมั้งนะครับ เท่ากับตึกห้าชั้นนู่นละมั้ง ฝั่งตะวันตกก็เสร็จแล้ว เหลือฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งตะวันออกนี่คือฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คงอีกไม่นานเกินรอนะครับผม อีกไม่นานเกินรอ เขาก็จะได้ใช้เครนสองโตเนาะ ใช้เครนสองโตมายกขึ้นตั้งบนหัวเสาเลยเนาะครับเนาะ ตั้งบนหัวเสาเลยนะครับ บัดนี้ก็สิได้แต่หางบประมาณนะครับ หา เขาเรียกว่า มาทำมุงหลังคาเนาะ มามุงหลังคาเนาะครับ เพื่อให้มันดูสวยงาม ให้มันแบบจั่งใดล่ะ ได้มุงแล้วมันก็สบายใจนะครับ พอได้มุงหลังคาแล้วมันก็สบายใจ ญาติโยมที่เขาไอ้นี่มาเขาก็จะได้เห็น เขาก็จะได้ว่าไม่เสียเปล่านะครับผม ไม่เสียเปล่าที่ได้ทำบุญมาเนาะ ก็ถือว่าเป็นการอันนี้เนาะครับผม ก็ทำเสร็จก็คงอีกนานนะครับ อีกนาน เพราะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เนาะ 40-50 หลังคาเรือน แล้วก็เอาทำที่เราไหว เราก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ยังไงก็ต้องมุงก่อน เดี๋ยวกลัวเหล็กมันผุมันพังเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน เดี๋ยวยังไงผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ถึงยังไงนะครับ วัดบ้านผมครับ วัดบ้านผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ ครีเอเตอร์ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ขอบคุณนะครับ รักทุกคนครับผม